สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่นัทออโต้คาร์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำสวยๆเลย ตัวนี้เป็นเจ้า Isuzu d-max นะครับ All New Spacecab เครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ ตัวนี้รถจดปี 64 นะครับ เป็นโฉมปี 2021 นะครับ รถคันนี้ไมล์น้อยสภาพสีสวยนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยครับ ตรง 331 นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมใส่ยาง 225 นะครับ จัดทรงมาสวยๆนะครับ เข้ารูปเลยนะครับ ใครที่เป็นวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นสร้างตัวครับอยากได้รถดีๆไว้ใช้ ที่จริงใส่กระจกแต้งมานะครับ ก็เอากระจกเดิมมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูภายในก่อนเลยนะครับ ตัวนี้รถอยากบอกว่า ใหม่มากๆนะครับ มีวัดบูทให้1ตัวนะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ มีติดวัดบูทมานะครับนี่ไมล์ 27,000 กิโลนะครับ รถใช้งาน 2 ปีครับ ตัวนี้ผมต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววนไปดูฝั่งรอบๆนะครับ ตัวนี้ผมต่อภาษีพรบเรียบร้อยนะครับ มาดูท้ายครับ ก็มีท่อนะครับ ใส่ท่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีค้ำหลัง ริ้วรอยไม่มีนะครับ บางๆบางทุกจุดครับ บางนะครับ เม็ดอาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบครับ สวยมากครับคันนี้ใครได้ไปนะครับ ลืมแจ้งราคาเนาะคันนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทรถไม่ถึง 400,000 ครับคันนี้นะครับ เราขายเป็นเงินสดนะครับ หรือใครที่มีไฟแนนซ์มีลิสซิ่งนะครับ อยากจะมาผ่อนดาวกับเราก็สามารถมาจัดได้นะครับ มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ประกันภัยอยู่ครบ บุ๊กรถต่างๆ มีครบนะครับ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อันนี้คือภายในเขานะครับพรบ มันขาดผมเพิ่งต่อมาให้นะครับ หมด 12 ตุลานะครับ ตัวนี้ มี มือจับนะครับ ไทเทให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันบ้าง รถคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยสวยมากๆนะครับ ดูโลโก้ Isuzu ครับ ก็เป็นโลโก้ Isuzu ไทเทนะครับ อ่ะดูเครื่องยนต์ครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ความหนาความไอฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ remap นะครับ อันนี้ cat นะครับ cat ไม่มีนะครับ cat เอาออกแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเรียบร้อย แผ่นเพจ ยังอยู่ครบนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ กริบๆนะครับ เครื่องกริบๆน้ำไม่ดันนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้ ขับทางไกลสบายๆครับ ตัวนี้กับ Isuzu d-max All New 1.9 นะครับ ราคา 399,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าใครมี leasing มาจัดนะครับ ตัวนี้ยอดจัดเกินแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมขาย เอาราคาไม่แรงครับ คันที่แล้วผมขายอยู่ที่ 430,000นะตัวเดียวกันปีเดียวกัน ตัวนี้ไม่น้อยกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ออกเร็วแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ สวยๆ ราคาคุ้ม งานดีงานสวยนะครับ รถบ้านณัฐออโต้คาร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ใครสนใจมาขับกลับได้เลยนะครับ วางเงินปุ๊บขับกลับปั๊บเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้มีเข้ามาน้อยนะครับ ใครสนใจฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ